สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับมา รีวิวเหรียญให้ดูนะครับ พร้อมแบ่งปัน คลิปนี้นะครับ <coughs> ผมมีเหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าจะ เริ่มหายากขึ้นนะครับ เริ่มหายากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญเน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ผมได้มาสามถุงนะครับ ขาย ถุงละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ค่าส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ นี่นะครับ มีสามถุงนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครสนใจนะครับ เหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ สภาพ <coughs> ผ่านการใช้งานนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยเหรียญนี่นะครับ หนึ่งถุงมีหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ บางบางเหรียญก็มีคราบเมจิก ก็ขอคนรับได้แล้วกันนะครับ อ่า นี่นะครับ หนึ่ง สอง มีมาสามถุงนะครับ ถุงละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถุงละหกร้อยห้าสิบ ค่าส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ